รอยสักคิ้วด้วยการใช้ Discovery Picosecond Laser สวัสดีครับหมอรุจครับ สักคิ้วเนี่ยจะเป็นปัญหารอยสักต้นๆเลยนะครับที่สาวๆเนี่ยจะมาปรึกษาหมอนะครับซึ่งลักษณะของรอยสักเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเม็ดสีนะครับเกาะกลุ่มกัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการรักษาเนี่ยจะใช้เป็นเลเซอร์ที่จำเพาะกับเม็ดสี หรือว่าเป็น pigment specific laser ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือ Q-Switched Nd: YAG Laser แล้วก็ Picosecond Laser ที่แตกต่างก็คือ Picosecond Laser เนี่ยจะปล่อยพลังงานในช่วงที่สั้นกว่ากลุ่มเก่าๆ หรือว่าเป็น Q-Switch Laser นะครับอันนั้นนับพันเท่านะครับ ดังนั้นเนี่ยจะพลังงานจะสูงมากสามารถทำลายเม็ดสีได้ละเอียดมากกว่า คล้ายๆกับเมื่อก่อนใช้ค้อน อันนี้ใช้รถบดอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเม็ดสีก็จะแตกตัวได้มากกว่า แล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวของร่างกายเนี่ยก็จะมาเก็บพวกเม็ดสีต่างๆเนี่ยไปทำลายต่อไป ความแตกต่างที่สำคัญนะครับก็คือระยะเวลาในการปล่อยแสงนะครับ Picosecond Laser จะมีความเร็วมากอยู่ที่ หนึ่ง ต่อล้านล้านวินาทีนะครับ Picosecond ส่วน Q-Switch เนี่ยจะปล่อยระยะเวลาในการปล่อยแสงเนี่ยจะสั้นก็จริงแต่ว่าสั้นน้อยกว่าก็คือ หนึ่ง ต่อพันล้านวินาทีก็คือ nanosecond นะครับซึ่งระยะเวลาในการปล่อยแสงยิ่งสั้นเนี่ยจะทำให้พลังงานที่สูงและเม็ดสีแตกละเอียดได้มากขึ้นรอยสักคิ้วหรือว่าลบรอยสักต้องลบกี่ครั้งนะครับจำนวนในการทำเลเซอร์ลบรอยสักนะครับแต่ละบุคคลนี่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างขึ้นอยู่กับความสภาพผิวความเข้มของสีที่สักความหนาแน่นของสีที่สักของแต่ละบุคคลนะครับถ้าเป็นสีแดงสีเนื้อสีน้ำตาลจะเป็นโซนสีที่ลบยากนะครับเพราะจะมีปฏิกิริยาที่จะเปลี่ยนจากสีอ่อนเป็นสีเข้มหลังจากยิงเลเซอร์ไปนะครับโดยเฉพาะรอยสักคิ้วที่หลายๆท่านเนี่ยจะมีเป็นสักทับนะครับเช่นมีสักสีดำเสร็จแล้วไปสักสีเนื้อทับเนี่ยสีเนื้อเนี่ยมันจะมีพวกไอออนหรือว่า โมเลกุลอนุภาคของธาตุต่างๆที่อยู่ในสีสักสีเนื้อหรือว่าสีอ่อนชมพูนะครับซึ่งเมื่อโดนเลเซอร์ครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะกลายเป็น สีเข้มนะครับเรียกว่า paradoxical darkening ได้นะครับการดูแลก็คือทำเลเซอร์ต่อดังนั้นเนี่ยหมอจะแนะนำทุกคนเลยว่าถ้าเกิดมีสักสีเนื้อเนี่ยอาจจะกลายเป็นสีเข้มขึ้นได้ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้โดยส่วนมากเนี่ยนะครับอาจจะต้อง หกถึงสิบครั้งจุดขึ้นไปนะครับขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้ต้องต้องแนะนำว่าจะต้องประเมินลักษณะสีความแน่นของเม็ดสีต่างๆด้วยนะครับซึ่งจะแตกต่างกันในแต่ละบุคคลการดูแลดูแลเนี่ยนะครับอาจจะมีการแปะยาชาก่อนนะครับแล้วก็ใช้ลมเย็นอาจจะรู้สึกเจ็บได้บ้างนะครับถ้าเกิดเพิ่งไปสักมาแล้วไม่พอใจจะลบเลยได้ไหมอาจจะต้องแนะนำว่าจะต้องรอก่อนประมาณหนึ่งเดือนนะครับให้แผลหายก่อนนะครับเพราะการที่เราแผลยังไม่หายแล้วยิงเลเซอร์ไปเนี่ยจะเกิดความร้อนจะทำให้แผลเป็นมาก กลายเป็นแผลเป็นได้ หลังสักก็จะเห็นเป็นขาวๆนะครับ เรียกว่าเป็น bubble เกิดจาก air bubble จาก photoacoustic effect นะครับ พลังงานเลเซอร์ไปทำให้เม็ดสีแตกตัวเป็นลักษณะ photoacoustic จะเห็นเป็นขาวๆนะครับ เราจะหายไปภายในประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที เราจะเห็นเป็นจุดแดงๆเลือดคล้ายๆเลือดออกนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ก็จะมียาให้ทานะครับ จะเป็นขี้ผึ้งต้องหลบแดดด้วยนะครับ แล้วสะเก็ดก็จะหลุดภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน หมอก็มาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการลบรอยสักด้วยการใช้ Picosecond Laser ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ